คำถามวันนี้เนี่ยเป็นคำถามระดับชาติของคนเป็นคนออฟฟิศอะค่ะ คืออะไรรู้ไหม พอนาฬิกาตีปุ๊บเที่ยงเป้งพักกินข้าว เพื่อนจะหันหน้ามาหากัน กินอะไรดีอะเพราะฉะนั้นนี่เป็นปัญหาค่ะคุณค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเมื่อมีปัญหามาถึงกาละแมแบบนี้ก็ต้องแก้ค่ะ บางคนเบื่อบางคนไม่มีทางออก วันนี้เราเลยนำเสนอ ห้า เมนูที่ได้ไปรวบรวมมา มีการได้นำเสนอผ่านทางอินเทอร์เน็ตหลายๆช่องทางว่าถ้าให้คิดเมนูอาหารกลางวันแล้ว ถ้าไม่ใช่ผัดกะเพรา คุณจะกินอะไรดี อย่างแรกไปดูกันเลยเชิญค่ะ
แนะนำ ห้า เมนูอาหารกลางวันจากรายการกาละแม เมนูแรกเสนอ เส้นหมี่ผัดผงกะหรี่ เบื่อกันหรือยังคะกับผัดผงกะหรี่แบบเดิมๆ ลองเปลี่ยนมาผัดกับเส้นหมี่ขาวไก่สดก็น่าทานไม่แพ้กันนะคะ นี่กะหล่ำปลีหมูสับและไข่เจียวค่ะ กะหล่ำปลีหมูสับผัดน้ำมันหอยร้อนๆเสิร์ฟคู่กับไข่เจียวก็เข้ากันดีนะคะ หรือถ้าใครจะราดพริกน้ำปลาลงไปก็น่าอร่อยไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ เมนูนี้รับรองว่าต้องซีด ต้มยำวุ้นเส้นค่ะ สำหรับใครที่อยากทานมื้อกลางวันแบบเบาๆ ต้มยำกับวุ้นเส้นก็เข้ากันได้ดีทีเดียวเลยนะคะ ผัดเผ็ดหน่อไม้หมูสามชั้น สำหรับคนชอบทานหมูสามชั้น ลองหยิบมาผัดกับหน่อไม้แล้วก็เครื่องพริกแกง อื้อหือ อร่อยไปอีกมื้อค่ะ สุดท้ายไม่มีผัดกระเพราไม่ได้เลยแหละค่ะ แต่ว่าผัดกระเพราของเราลองใส่วุ้นเส้นลงไปสิคะ ทานคู่กับไข่ดาว รับรองว่าไม่ใช่เมนูสิ้นคิดอีกต่อไป
อ๋อ กะเพราวุ้นเส้นไข่ดาวโอ้พูดแต่ละอย่างเราก็น่ากินเนาะถ้าคุณผู้ชมมีเมนูอาหารกลางวันที่เวลาไปสั่งตามร้านตามสั่งนะแล้วคุณคิด create อะไรอย่างนี้ขึ้นมานะคุณก็ถ่ายรูปนะโพสต์ลงนะแล้วแฮชแท็กเลยกาละแม lunch เออ เดี๋ยวดิฉันจะเข้าไปดูว่าคุณคิดเมนูอะไรกันยังไงกันบ้างนะแล้วมาแชร์กันบอกเออเฮ้ยคนนี้คิดดีนะเออดีคนนี้มีไหมเมนูอะไรแบบในใจ
มีเลย มีทั้งหมดเยอะเลย
คือ
ไก่ดำหมูดำเนื้อวัวผัดพริกดำ แล้วก็อะไรดำๆเนี่ย
แน่สิ ของดำมันอร่อยอ่ะฉันรู้
เอาจริงๆนะ
เออ
ไม่คิดว่าจะตบมามุกนี้ได้นะ
ฉันบอกแล้วไม่สวยแต่อร่อย ไม่อยากจะโฆษณาบ้างพักกันดีกว่า <laughs> อ้าวเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าดิฉันมีนางเอกสาวสวยแต่งงานแล้วแต่แต่งงานแล้วยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นกับพระเอกหนุ่มชีวิตหลังแต่งงานจะเป็นอย่างไรสักครู่เดียวค่ะ
หมูเนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมูกินทุกวันเนื้อวัวเนื้อวัวเนื้อวัวอร่อยติดมันเนื้อปลาเนื้อปลา